สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสองเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ปักษ์แรกนะคะของเดือนกันยายนนะ วันที่1ถึง15นะคะ กันยายนปี64นะคะสำหรับรายปักษ์นะคะ เปิด 3ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะตำแหน่งแรกตัวตนนะคะ ชาวพิจิกตำแหน่งที่2ตัวตนนะคะของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปความรักนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มอ่านในส่วนคนโสดนะคะ มีประเด็นความรักมีแฟนมีคนคุยก่อนนะคะค่ะ พลังงานนะคะของคุณพิจิกในเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนเนาะ10 ดาบนะคะ ตั้งตรง Nine of Pentacles นะคะ ตั้งตรงแล้วก็ The World คุณได้ไพ่ตั้งตรงหมดเลย ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่เคลียร์นะ ไม่มีความสับสนนะคะ ในต้นเดือนนี้ มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับ ชาวพิจิกหลาย ๆ ท่านอยากจะจบปัญหาเก่าๆนะคะ ไพ่แห่งการ finish การจบนะคะ การสิ้นสุดลงของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันขึ้นมาถึง 2 ใบนะ ก็ทั้ง 10 ดาบแล้วก็ The World นะคะ หมายถึงการจบวัฏจักรทั้งคู่เลย เมย์มองว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องร้ายๆในชีวิตของคุณเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนกันยายนคุณน่าที่จะเลือกที่จะตัดจบนะ ไม่ว่าการจบนั้นจะเป็นการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้สำเร็จหรือว่าเป็นการละทิ้งปัญหานะคะ ก็คือทิ้งไปเลยนะ ยอมรับกับ damage ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอะไรแบบนี้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะ ให้มันแบบเป็น วัฏจักรใหม่ๆ ที่มันมีความสุขจะดีกว่านะคะ กับการที่จะอยู่กับอะไรที่มันแบบเป็นแง่ลบนะ ตรงนี้เมย์ยังพูดถึงเรื่องชีวิตทั่วไปอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลงที่ความรัก เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณอยากที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ เกี่ยวกับชีวิตทั่วๆไปของคุณนะ ก็ถ้าเกิดว่าทำงานอะไรแล้วติดขัดอยู่เป็นไปได้ว่ามันอาจจะจบแล้วแหละนะ อาจจะทิ้งตรงนั้นแล้วไม่เอาละเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือว่าคุณอาจจะ แก้ไขปัญหาได้พอดีนะคะ จบสิ้นไปสักทีหนึ่งอะไรที่มันยากเย็นในชีวิตอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าวัฏจักรแห่งการเงินที่ติดขัด อาจจะมีใครมาช่วยเรานะคะ หรือว่าหนี้สินที่เคยมีมานานนะคะ ใช้ไปหมดแล้วผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรจบนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นพลังงานดีๆ และวัฏจักรดีๆจะเข้ามาแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ ถือว่าเป็นพลังบวกนะคะ ทีนี้เรามาลงกันที่ความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะ ไพ่10ดาบก็หมายถึงว่าถ้ามีปัญหากันนะ มองว่าคุณน่าจะเลือกที่จะจบปัญหานะคะ ก็ ขออ่าน2ลักษณะแล้วกัน ถ้าใครที่มีปัญหาแล้วก็เพิ่งคบกันไม่นาน เป็นไปได้ว่าอาจจะแยกย้ายนะคะ10ดาบก็หมายถึงการโอเค ถ้าปัญหาเยอะแล้วก็ ดูเข้ากันไม่ได้ก็น่าจะตัดจบไปดีกว่า แล้วเราก็ move on นะคะ ไปสู่วัฏจักรที่มันดีกว่าเดิมนะคะ ไปเปิดโอกาสตัวเองให้เจอกับคนใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีใครใหม่เข้ามาแล้วด้วยซ้ำแล้วคุณก็จบกับคนที่มีปัญหาไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ การจบปัญหาเมย์มองว่าน่าจะเป็นการเคลียร์กันมากกว่านะ อะไรที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปก่อน อะไรที่ยังเคลียร์ไม่ได้ก็น่าจะคุณน่าจะตัดตรงนั้นทิ้งก็คือว่าไม่ไปพูดถึงมันนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวเองอะนะคะ คุณก็เหมือนโตขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วก็อยากที่จะ มีชีวิตที่มันมีความสุขมากกว่าการคิดเรื่องลบๆ ดังนั้นคุณเลือกที่จะตัดปัญหาจบไปเลย แล้วก็ เลือกที่จะ มี commitment ที่มันดีขึ้นกับเขาอะนะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันก็น่าจะตัดปัญหาเก่าทิ้ง แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะ แล้วก็ อาจจะหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Knight of Pentacles มันหมายถึง movement ในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็น movement ในทางบวกนะ เป็นไพ่ถือเหรียญ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Knight นะคะที่ถือเหรียญเนี่ยอัศวินถือเหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ จบปัญหาก็จริง แล้วก็อยากจะมี ทิศทางที่มันเป็นบวกในความสัมพันธ์ก็จริง แต่คุณจะใช้เวลานะคะ เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมก็คือค่อยๆดูไปก่อนนะ ไม่มองว่าที่แน่ๆคุณไม่ยอมจะอยู่กับปัญหาแน่นอน คุณจะตัดปัญหาตรงนั้นทิ้ง แล้วก็ค่อยๆเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยนะกับคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ประมาณนี้นะ คือจะดำเนินความสัมพันธ์แบบช้าๆนะคะ ทีนี้นะคะก็มาดูที่พลังงานเขาบ้างนะ เป็น ห้าคทากับหัวนะคะ Knight of Wands กับหัว แล้วก็มี Ace of Wands นะคะ ตัวเขาเองยังมีความหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ยังไม่ give up นะ ก็ถ้าคุณสงสัยว่าเขารู้สึกยังไง หลังจากที่ความสัมพันธ์มันอาจจะดำเนินมาแล้วมันมีเหตุขัดข้องมีการผิดใจทะเลาะนะคะ หรือว่าบางคู่อาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วด้วยซ้ำหรือว่าเลิกกันไปแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ตัวเขาเนี่ยยังมี passion นะคะ ยังมีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แรงกล้าเหมือนเดิม แต่ว่า เมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ Knight of Wands ที่กลับหัวเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนที่มั่นใจในตัวเองอ่ะแล้วก็คือตัวเขาไม่ค่อยฟังใครแล้วก็ค่อนข้างดื้อนะ ถึงแม้ว่าในใจอาจจะอยากง้อคุณมาก อาจจะอยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่บางทีอาจจะปากแข็งนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยว่า คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะ ไม่มองลักษณะนี้นะคะ จริง ๆ อยากมาหาแต่ว่าก็ไม่มาเหมือนกับเล่นเกมอยู่ในขณะที่คุณพิจิกเนี่ย เป็นคนที่แบบตรงๆ ไม่เล่นเกมนะคะ คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาอะในความสัมพันธ์ไพ่ห้าคทากับหัวบ่งบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้อยากจะต่อสู้แล้วนะ ไม่อยาก fight ไม่อยากเถียงอะไรกับคุณ แต่ก็ยังแบบว่ามีอาการของการไม่ง้ออะนะ ไม่ง้อนะคะ แต่ มีความหวังในความสัมพันธ์เหมือนเดิม ก็คือว่าเหมือนกับดูเชิงอยู่ คือถ้าหวังจะให้เขากลับมาเป็นฝ่ายมาง้อเนี่ยเมย์มองว่ายากนะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ไปไหนหรอกนะคะ อาจจะมาแบบตีเนียนก็ได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสภาวะของการอยากจะมาขัดแย้งกับคุณแล้ว หรือว่าอาจจะหมายถึงอุปสรรคในชีวิตเขาอะที่มีผลต่อความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ แต่ตัวเขาก็ยังไม่ได้กลับมาหาเราแล้วก็มาสารภาพอะไรนะคะ ก็ยังคงทำตัวเนียนๆเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเมย์ก็เลยมองว่าคุณพิจิกเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านะ ที่เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ตรงนี้ และคุณเองก็อยากจะ take it slow ด้วยนะคะ ก็คือค่อยๆดูใจกันไปประมาณนี้นะค่ะ มาดูบทสรุปกันบ้างนะคะไพ่8ถ้วยนะไพ่ The Sun ที่กลับหัวบ่งบอกว่าคุณสองคนน่ะหลายๆคู่อาจจะมี ลักษณะของการที่ว่าอาจจะเลิกกันไปแล้วนะ คือเคยทดลองการตัดขาดความสัมพันธ์ไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ work นะคะ การที่เดินจากไปการไม่ติดต่อกันการบล็อกกันไม่ได้ทำให้แก้ไขปัญหาอะไรได้ เพราะคุณสองคนยังมีใจให้กันอยู่อะทั้งคู่อะนะคะ ดังนั้นเมย์มองว่าเนี่ยไพ่ The Fool กลับหัวหมายถึงว่าพอเลิกกันไปพักหนึ่งหรือว่าหยุดคุยกันไปห่างเหินกันไป ก็ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้นะหรือว่าอยู่กับตัวเองแบบเป็นโสดก็ไม่มีความสุขเมย์มองว่าคุณเนี่ยนะคะทั้งคู่น่าจะอยากที่จะกลับมาลองให้โอกาสกันใหม่มากกว่านะ The Empress แล้วก็ Queen of Cups นะคะก็หมายถึงความรักนะคะการให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะการกลับมารักกันเหมือนเดิมอะนะน่าจะอยากอยู่ในสภาวะแบบนี้มากกว่านะคะทั้งคู่นะ อันนี้เมย์มองว่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของคุณสองคน อีกคนหนึ่งก็อยากเป็น The Empress อีกคนหนึ่งอยากเป็น Queen of Cups ก็คือคนที่มีความสมบูรณ์แบบให้ความรักนะคะ แก่กันและกันนะคะเหมือนเดิม ข้อขัดแย้งของคุณหรือว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยน่าจะหนักพอสมควรแหละ เพราะว่ามันเป็น10ดาบเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมย์มองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเริ่มจาก ความคิดของคนทั้งคู่ที่มีความจริงใจอะนะคะ ก็ทั้ง Empress แล้วก็ Queen of Cups เมย์มองว่าพื้นฐานมันเป็นลักษณะของคนที่อยากสร้างครอบครัว คือไม่ได้มีใครตั้งใจเข้ามาหลอก แต่ว่าเหตุการณ์มันน่าจะพาไปมากกว่าที่ทำให้มันเกิดความขัดแย้งหรือว่าข้อพิพาทระหว่างคุณสองคน ดังนั้นเนี่ยเมย์ก็เลยมองว่า เมื่อลองทดลองที่จะไม่มีกันและกันแล้วมันไม่ work อ่ะคุณก็เลยอยากจะกลับมาให้ความรักกันเหมือนเดิม แต่ว่าในทางของคุณพิจิกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า คุณจะไม่รีบแล้วนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเคยรีบเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันไม่ work อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นในลักษณะของการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่จากศูนย์นะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ยังมีความรักให้คุณเหมือนเดิม ยังมีความหวังในความสัมพันธ์เหมือนเดิม เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดมีประเด็นนะคะ มาที่คนมีคู่นะคะ พลังงานได้ 10 ดาบนะคะ Nine of Pentacles The World นะ เดือนนี้นะคะจะมีการจบปัญหานะคะต่างๆในชีวิตนะคะ ก็ถ้ามีอะไรที่ติดขัดที่มันผ่านมานะคะไพ่10 ดาบ แล้วก็ไพ่ The World เนี่ยบ่งบอกว่ามันจะจบวัฏจักรสิ้นสุดวัฏจักรที่มันไม่ดีนะ อะไรที่ทำให้คุณเป็นปัญหาเครียดจะจบลงนะคะ แล้วก็จะมี movement ที่ดีนะเกิดขึ้นนะคะ จะไม่อยู่นิ่งไม่ติดขัดนะคะ ไม่ stuck อยู่ที่เดิมๆอีกแล้วนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องทั่วไปอะนะ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอะไรที่คุณแก้ไขได้คุณก็แก้ไข ถ้าแก้ไขไม่ได้คุณก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สำหรับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ10 ดาบก็หมายถึงการจบปัญหาระหว่างคนรักอะนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการตกลงกันนะคะ แก้ไขปัญหาร่วมกันได้ หรืออาจจะหมายถึงคุณพิจิกเนี่ย เป็นคนตัดสินใจเองที่จะ ตัดปัญหาบางอย่างออกไปนะคะในชีวิตคู่ แล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าในชีวิตคู่มากกว่า move on ไปข้างหน้านะคะ ไม่เอาปัญหาเก่า หรือว่าปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมาทำให้ชีวิตคู่มันหยุดชะงักนะ คุณอยากที่จะมี movement ในความสัมพันธ์นะคะ ตรงเนี้ยปัญหาเนี่ย มาเป็น10ดาบเลยเมย์มองว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควร แต่ว่าคุณพิจิกเองก็เป็นคนที่โตพอสมควรนะคะ โตพอที่จะสามารถแก้ไข หรือว่าจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ ก็เลยทำให้คุณตัดปัญหาตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าการตกลงเจรจาแก้ไขปัญหาร่วมกันก็คือ คุณสามารถปลงได้กับตรงนี้นะ ซึ่งเป็นพลังงานดีมากนะคะ จบวัฏจักรเก่าๆที่ไม่ดีที่เลวร้ายนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คุณมองถึงสิ่งที่มันดีๆ มากกว่าที่มันสมบูรณ์แบบ อะไรที่เป็นข้อด้อยหรือว่า negative ตัดทิ้งไปเลยนะคะ มันจะมี movement เกิดขึ้น แล้วก็ movement ตรงนี้เป็น movement ไปในทิศทางที่มันเป็นบวกด้วยในความสัมพันธ์นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าจะให้อภัยคนรักโดยที่เขาไม่ต้องมาขอโทษอะไรแบบนี้นะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูที่พลังงานเขาบ้างนะคะ มี5คทากับหัวนะคะ มี Nine of Wands กับหัว จริงๆแล้วเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งการ์ดอะไรใส่คุณแล้ว แล้วไม่ได้มีความขัดแย้งอยากจะเอาชนะอะไรคุณแล้วนะ แต่ว่าการที่ไพ่ขึ้นแบบนี้เมย์มองว่าตัวเขาเองก็ยังมีความดื้อดึงอยู่นะคะ Nine of Wands นะคะ กลับหัวก็คือเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองอ่ะอยากเป็นผู้นำแล้วก็พอมันกลับหัวมันยิ่งร้ายกว่านั้นก็คือดื้อนะคะ over confident มากเกินไป เป็นไปได้ว่าปากกับใจไม่ตรงกัน ไม่ยอมง้อ ต่อให้ผิดก็ไม่ยอมง้อนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะเถียงอะไรกับคุณต่อแล้ว แล้วก็ไพ่ Ace of Wands เนี่ยเขายังมีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่เคยละทิ้งนะคะ passion ในความสัมพันธ์เลย ถ้าใครสงสัยว่าแฟนรักเรายังรักเราอยู่หรือเปล่ายังรักเหมือนเดิมนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนปากกับใจไม่ตรงกันยังไงก็ดูให้ออกแล้วกันนิสัยแฟนตัวเองนะคะ หน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ แจ้งชาวสองนิดนึงนะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันบ้างนะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะไพ่ The Sun กลับหัวบ่งบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะมีการทดลองนะคะ การห่างเหินนะคะ การแยกกันอยู่8ถ้วยหมายถึงการเดินจากนะคะ อาจจะมีการห่างๆกันไปแล้ว The Sun ที่กลับหัวบ่งบอกว่าไม่ได้มีความสุขเกิดขึ้นเมื่อคุณห่างกันไปก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาชีวิตคู่ได้ ก็คือหมายถึงว่าการที่คุณทดลองแยกกันอยู่หรือว่าเลิกกันชั่วคราวแล้วกันบางท่านก็อาจจะมีการบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะในคู่สมรสบางคู่ แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์อะค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขทั้งคู่เลยนะคะ คือไม่ได้อยากเลิกกันนั่นแหละ The Fool ที่กลับหัวนะคะ ไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้ ถ้าใครไม่ได้ถึงขั้นเลิกก็หมายถึงอาจจะห่างๆกันอะแล้วมันก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนะคะ บทสรุปอะนะคะ มีอีก 2 ใบก็คือ The Empress แล้วก็ Queen of Cups เมย์มองว่าเนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนของคุณ 2 คนนะ จริงๆแล้วคุณ 2 คนยังรักกันนะคะ แล้วก็มั่นคงในความรักทั้งคู่เลย อยากที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข นี่คือความในใจพลังงานของคุณทั้งคู่ ดังนั้นเมย์มองว่าคุณน่าจะเหมือนกับ realize แล้วอะเข้าใจแล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังรักกันอยู่มากแล้วก็ยังตัดกันไม่ได้หรอกไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันไม่สามารถมาทำลายความรักที่มั่นคงได้ ดังนั้นคุณเลือกที่จะให้โอกาสกันมากกว่านะคะ แต่จะเป็นการให้โอกาสแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไม่รีบร้อนนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำกันนะคะ Within the next few weeks นะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะ น่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องการงานการเงินนะคะ โชคลาภชีวิตทั่วไปหรือว่าความรักก็ได้นะคะ อาจจะได้สมหวังในอีกไม่กี่สัปดาห์ อาจจะมี outcome อะไรที่มันดีมากๆนะคะ มาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ Remain positive นะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ คิดบวกอะดีแล้วนะ มันก็ตรงเลยนะคะกับไพ่ tarot ของทางฝั่งของชาวพิจิกนะ เมย์มองว่าคุณจะตัดสิ่งลบๆทิ้งนั่นแหละ ก็คือการกลับมาคิดบวกเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ก็จะทำให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องความรักโดยตรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงการกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ